ยิว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ไปหาหมอ เผยได้ลูกแฝดจริงหรือไม่ ลุ้นเพศทารกทายาทตัวน้อย ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชาย แฟนคลับส่งกำลังใจให้แข็งแรง ทั้งแม่ทั้งลูก ยิว ฉัตรมงคล พาเจนนี่ไปหาหมอ เผยได้ลูกแฝดจริงหรือไม่ ลุ้นเพศทารกตัวน้อย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ในครรภ์ ขณะยิวฉัตรมงคลสามีพาไปหาหมอ ซึ่งก่อนหน้านี้สามีสงสัยว่าจะได้ลูกแฝดพร้อมเผย วันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องมาหาคุณหมอ สรุปคือไม่แฝดนะคะ น้องมาคนเดียวจ้า ตอนนี้เก้าสัปดาห์แล้วค่ะ ไว้มาลุ้นเพศอีกทีนะคะ พร้อมบอกด้วยว่ารอลุ้นจะรู้เพศประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ สัปดาห์ โดยแฟนคลับเข้ามาอวยพรให้ลูกน้อยแข็งแรง รวมทั้งคุณแม่ด้วย นอกจากนั้นยังลุ้นเพศทารกตัวน้อย โดยมีทั้งคนที่เชื่อว่าสาวเจนนี่จะได้ลูกสวย บ้างก็บอกว่าเป็นผู้ชาย สำหรับเนื้อหาสาระดีๆก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ